ก็ประเดิมงวดแรกกัน ก็บ่ได้ถามเขาเจ้า หลายดอกเพราะว่า อาจารย์เพิ่นว่าอั่นเอาไปสวดเทศน์ลองมาดูว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็ถูกศูนย์สี่สี่มาเพิ่นถูกจักหมื่นสี่ห้าหมื่นนี่ล่ะ บาดนี้ก็เลยเอาของเพิ่นมามาเฮ็ดมันก็เลยเข้า
อืม
สอง
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมปอพารวยนะฮะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระธุดงค์กลางน้ำนะครับผมนี่ข้างหน้าก็เป็นกุฏิของหลวงปู่นะครับปู่ก็ไป จำพรรษาอยู่ที่นั่นแล้วนะครับเนาะตั้งแต่ออกพรรษามานะครับก็ที่รู้ๆมาก็มี เอฟ ซี ถูกกันมาเนี่ยสองงวดแล้วนะครับ งวดศูนย์สี่สี่ก็คือเป็นเลขกะลานะครับผมแล้วก็ สองสองศูนย์บางคนก็ซื้อเป็นสองสองหนึ่งนะครับจนได้ถวายที่แล้วไป คือมี เอฟ ซี สายบุญนะครับถวายที่หกไร่นะครับในการสร้างสำนักสงฆ์เนาะปู่ก็ยังไม่รับปากนะครับว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับผม ครับยังไงเดี๋ยวเราไปฟังปู่ดีกว่านะครับผมก็คือว่า อันนี้ได้ยินคร่าวๆมานะครับเดี๋ยวไปฟังจากปากปู่เองดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
ข้อยอยู่สกลนครเนี่ยคัน ไอ้ พาเขาเจ้าตั้งต้นเงินสิแป๊บเดียวมันก็ได้เงินจังซี้นะ
โอ
ได้เงิน้มาสร้างโรงทานโรงหยังเด้ผู้เพิ่นบวชแล้วเพิ่นสึกมานั่งนั่น
ครับโอ้
อยู่นำกันที่จังหวัดอยู่สกลนคร
เอาที่ว่านี่เขาจะถวายที่กี่ไร่ครับปู่ครับ
ประมาณไอ้หกไร่น่ะ
หกไร่
สร้าง
โอ้ ไม่ธรรมดาเลยเนาะปู่เนาะ เขาศรัทธาเนาะปู่เนาะ
มันมองเห็นแล้วนะพระเจ้ามองเห็นแล้วว่าพระที่สิเฮ็ดได้จังซี้นะ
ครับ
เราก็เป็นแนวทางว่าสิไปสร้างอัน
อื
ไอ้
ม
เป็น ศาลพระภูมิก่อนจังซี้นะ
ครับ
ต้นโพธิ์ใหญ่ข้างสนามบิน
สมัยที่ช่วงปู่ไปธุดงค์แถวโคราชแถวอันนี้ก็คือว่าเราก็ได้นิมิตมาจากไอ้นี่แหละครับปู่
เออ
ได้มาจากภูมิเจ้าที่เราอย่างนี้แหละครับ
อืม นะ เมื่อใดเพิ่นบ่ทันพร้อมที่สิสร้างก็หยุดไว้ก่อนจังซี้นะ
อ๋อ
เราก็ไปสร้างหม้องใหม่ไปเรื่อยๆลองเบิ่งไป
ครับ
พระสัญจรบ่มีหม้องอยู่มาก็มาอยู่ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันบ่ได้แพงเลยสร้างขึ้นมาก็ ต่อเติมเอามันถึงบ่ดี มันบ่แม่นของเราจักอย่างจักแนว มันก็ต้องเกิดแล้วก็ต้อง ไปเรื่อยๆจังซี้แหละมันมันบ่ยุติเดะ
ครับ แล้วปู่ได้ไปนอนจำวัดอยู่กลางน้ำเป็นยังไงครับปู่
เออ นอนอยู่ประจำล่ะ
เริ่มนิมิตฝันแม่นหรือยังครับผม
ก็ ก็ มันนิ่งอยู่ตัวเดียวนะตัวเก่าน่ะ
นินิมิตฝันว่ายังไงครับปู่ครับ
ก็นิมิตว่าฝันว่า คนว่าเขาเจ้าเอารถทัวร์มาถวายนะแต่ว่ามันเป็นรถทัวร์แบบเบาะเขาเจ้ารื้อเบิดแล้วจั่งซี้นะ
ครับ
แล้วกำลังขนเบาะลงก็ขนลงอันว่าสิเปลี่ยนเบาะใหม่ให้บ่จั่งซั้นจั่งซี้นั่นล่ะแต่ว่านี่เป็นรถทัวร์คันเก่าแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าแฮ่งเลขล่างก็คิดว่าฟันธงได้ประมาณเลขศูนย์สี่น่ะ
อ๋อเลขล่างศูนย์สี่แหละครับปู่
เออ
เลขบนนะครับผม
ไอ้ข้างบนนี้ก็ก็กะลามะพร้าวนี่ก็สองสามห้าตัวเก้าน่ะ
อืมก็คือศูนย์สี่เนาะปู่เนาะไปไปนอนอยู่ที่กลางน้ำนั่นใช่ไหมครับปู่ที่ว่าฝันนะครับ
เออนอนอยู่กลางน้ำ
โอ้
แต่ว่าเราก็อย่าฟ้าวถลุงมันหลายเราก็ฟังมันก่อน
ครับ
คันห่าเที่ยมันเข้างวดหนึ่งแล้วงวดสองงวดสามมันก็ต่อมันก็ตรงเป๊ะๆไปจั่งซี้นะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นคันลงมานอนอยู่พู้นมันก็นิ่งอยู่จิตนิ่งอยู่จั่งซี้นะเราก็
อืม
สวดแต่เลขอย่างเดียวอยู่หั้นบ่ได้สวดอย่างอื่น
สวดแต่เลขอย่างเดียว
อืมอยากสร้างอยากเฮ็ด
โอ
เพราะมัน้มันผิดพลาดมาแล้วก็เพราะว่ามันไอ้มันมีคนเฮ็ดผิด
ครับ จนจนมีญาติโยมมาถวายที่หกไร่เลย
เออก็ไปเรื่อยๆอยู่
ครับเขาเขาได้โชคได้ลาภด้วยเหรอครับปู่เขาถึงมา
มันก็ไป ก็
ถวายที่ครับผมเขาเคยได้เหรอครับหรือว่า
ก็บ่รู้กันเพราะว่าบางหนึ่งหั้นเขาเจ้ามาก็อั่นอ่ากระซิบไอ้ช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายมันเป็นสอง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 ศูนย์นะงวดที่ผ่านมาน่ะ
เขาซื้อขึ้นซื้อลงเหรอครับปู่
เออมันเป็นสองสองศูนย์แต่ว่ามันออกมาออกสองสองหนึ่งจั่งซี้นะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ถือว่าคันผู้เขาเจ้าก็อยากเป็นเนาะ
เขาเขาก็ซื้อขึ้นอย่างนี้เหรอครับปู่
ฮะ
เขาซื้อขึ้นสองสองหนึ่งอย่างนี้เหรอครับ
เออ
อืมคือสองสองศูนย์นี่ก็คือได้มาจากการทำพิธีใช่ไหมครับปู่
กะลามะพร้าวน่ะ
โอ้
กะลามะพร้าวงวดมันมาให้สองสามห้านะ
ครับงวดนี้ใช่ไหมครับ
เอองวดนี้สองสามห้าแต่ว่าตัวข้างหลังเราก็พยายามเบิ่งมันก็ย้านมันเป็นคือจั่งงวดที่ผ่านมานะ
ครับ
ห้านี่ก็ขยับเป็นหกหรือเป็นสี่จั่งซี้ก็ได้เนาะ
ก็คือว่า
ขยับขึ้นขยับลงแต้มเดียวแต้มเดียว
ขึ้นลง แบบจะไม่ให้ซ้ำแบบงวดเมื่อกี้ใช่ไหมครับปู่
อืม
แต่ว่าล่างนี่คือศูนย์สี่ใช่ไหมครับ
มันก็มามันก็สวดมันก็ออกมาสองสองสามห้า
สองสามห้า
มันก็ขยับขึ้นขยับลงเพราะว่า มันก็เป็นจั่งซี้มันเป็นจั่งซี้แล้วก็คันเราจับช่วงมันได้มันก็สิจับได้แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าช่วงเราจับบ่ทันได้นิ่งอยู่เพราะว่าหัวก็นอนลงมานอนกลางน้ำจั่งซี้นะ
พอเพิ่งเพิ่งจะลงได้กี่งวดแล้วครับปู่
มึงเอ่อนี่ลงมานอนลงออกพรรษาน่ะ
ครับ ก็ลงไป ลงงวดแรกก็เข้าเลย
เข้ามาสองสอง สองสองศูนย์
สองสองศูนย์แล้วศูนย์สี่สี่แล้วครับปู่
มันมันมันโค้งสุดท้ายมันโค้งสุดท้าย
ครับ แล้วแล้วศูนย์สี่สี่ได้ไหมครับ
ศูนย์สี่สี่เพิ่นอัน เพิ่นเอากะลามะพร้าวตาเดียวอันอันตัวเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นเอาไปปักธูปนั่นนะ
ครับ
เพิ่นเอาไปปักธูปขอมาได้ศูนย์สี่สี่
โอ
แต่ว่าบัดนี้ก็เลย
้
ขอบูชานำเพิ่นออกมาเฮ็ดเอาเลขลองแนวซั่นเพิ่นก็
ครับ ก็
เพิ่นก็บ่อยากให้ดอกแต่ว่าก็เอานำเพิ่นจั่งซี้นะ
ก็เลยได้ สองสองศูนย์
สามห้า
แต่ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองเลยเขาไปซื้อขึ้นได้สองสองหนึ่งอย่างนี้แหละครับปู่
ก็บ่บ่รู้กันเพราะว่า บ่รู้กันเพราะว่า เอฟ ซี อยู่พุ่นบ่บ่รู้กัน
อ๋อ
เพราะว่าเราบ่ทันได้แบบว่าผู้ใดโทรมาถามจั่งซี้คันผู้ใดก็ได้จั่งซี้นะโค้งสุดท้ายนะ
ครับ จนเขา ถวายที่อยากให้ปู่ไปสร้างวัดอยู่ที่เมืองเลยใช่ไหมครับ
เขาเจ้าโทรมาบางตะกี้นี่ล่ะว่าอยากให้ไปสร้างศาลพระภูมิก่อนอยู่หั้นเขาเจ้าก็
ครับ ครับ
เรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็ทันได้คุยกันกับเพิ่นดอกเพราะว่า เพิ่นก็มีแต่ถามว่า อาจารย์พร้อมที่สิมา สร้างไปพร้อมที่สิมาไปเฮ็ดเฮ็ดหวยอยู่อั่น อ่าต้นโพธิ์ใหญ่อยู่ ข้างสนามบินว่าจั่งซี้
โอ้
คันสิลงไปเมื่อใดก็เพิ่นก็สิ เตรียมเตรียมเตรียมการท่าจั่งซี้นะ
ครับ
หม้องพักหม้องเซาหม้องหยังจั่งซี้
อืม
เราก็เลยว่า ให้มันสักพักหนึ่งก่อนว่า สิเฮ็ดบ่อั่นกันหม้องศาลาบ่ให้คนเข้าออกเอาของอยู่ทางในนี้นะ
ครับ
ให้พร้อมงวดหน้าอาจสิฮอดอยู่จังหวัดเลยจั่งซี้นะ
ครับ
งวดหน้าอาจสิไปเฮ็ดอยู่พู้น
อืม พอปู่งวดหน้าปู่จะไปทำพิธีเอาเลขอยู่ที่นู่นเหรอครับปู่
เออสิไปเปิดประเดิมแรกอยู่จังหวัดเลย
เปิดภูมิใหม่ใช่ไหมครับ
เปิดภูมิใหม่หม้องสิสร้างหม้องใหม่น่ะ
ครับ งวดนี้ก็เอาที่ภูมิวัดเราไปก่อนเนาะ
เออคันเพิ่นอยากให้
สองสามห้ากับศูนย์สี่
คันถ้าเพิ่นอยากให้สร้างหม้องนี้ต่อก็ให้เข้าซะเลขซุมนี้
ครับ
งวดเนี้ย สองสามห้าออกเต็มเต็มเลยบ่ต้องเปลี่ยนไปหน้ามาหลังคันอยากให้สร้างต่อนะ
ครับผม
คันบ่อยากสร้างต่อก็อาตมาก็สิเดินทางต่อ
ก็จะธุดงค์ไปสร้างที่ใหม่ใช่ไหมครับปู่
เออวางซั่นน่ะ
แต่ว่าตรงนี้ปู่ก็ยังกลับมาเหมือนเดิม
เออยุติไว้ก่อน
ครับ
อืม
ยุติการสร้างไว้ก่อน
คันเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เทวดาพระภูมิอยู่นี่เพิ่นอยากให้สร้างต่อก็ ให้เลขสองสามห้านี่อยู่นี่หม้องนี้มันเข้าจั่งซี้นะ
ครับ ล่างคือศูนย์สี่ใช่ไหมครับปู่
เพราะว่าเลขล่างก็เพิ่นมาให้ศูนย์สี่ที่หลักล่าง
อืม มันก็เป็นนิมิตนะปู่เนาะ
อืมเป็นนิมิต
เป็นนิมิตแล้วก็เป็นเลขทำพิธีขอด้วยนะครับ สองสามห้ากับศูนย์สี่นะครับ จะมีโค้งสุดท้ายอีกไหมครับปู่
ก็ มันมีวันที่อะไรกัน
วันนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วครับ
เออก็ก็มือหลังอ่าหลังมือออกมือนึง
ใกล้ๆก่อนก่อนวันออก
เออก่อนวันออกวันนั้นก็เพราะว่ามาฮอดกลุ่มสุดท้ายให้เปลี่ยนแปลงนะ
อืม ครับ เอา เอฟ ซี ก็พิมพ์รอไว้นะครับผมปู่ก็จะไปสร้างวัดอีกวัดหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเลยนู่นเนาะปู่เนาะ
เออ
ครับ ไปเปิดภูมิที่นู่นดูเผื่อภูมิที่นู่นให้ใช่ไหมครับปู่
เพราะว่าเขาบอกว่าภูมิมันนั่นต้นโพใหญ่นั่นมันคิ้วอยู่จังซี้นะ
โอ
เราก็ต้องตามให้มันถึงที่สุดว่าหม้องใดแน่จังซี้นะ
้ ครับ
มันพยายามว่าค้นหาความจริงว่ามันเป็นจั่งใดกันแน่เกี่ยวกับ อ่าเลขเบอร์เราก็ต้องตามมันบ่
ครับผม
หม้องใดเพิ่นให้ถูกหม้องใดเพิ่นอยากสร้างมันก็ให้ถูก เราก็ได้สร้างหม้องใดเพิ่นบ่ให้ถูกก็เราก็ไปเรื่อยๆล่ะ
ครับ เอา เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับผม แนวทางของปู่มีแค่ บนหางเดียวล่างหางเดียวเนาะ
อืม
สองสามห้ากับศูนย์สี่นะครับปู่เนาะ
อืม
ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม พระธุดงค์กลางน้ำนะครับ ทีนี้จะไปอยู่เมืองเลยจะเป็นพระธุดงค์อะไรล่ะครับปู่นี่
พระธุดงค์สนามบินแล้ว
พระธุดงค์สนามบิน
<laughs>
เอาก็มีญาติโยมใจบุญนะครับผมได้ถวาย ที่หกไร่นะครับผมในการสร้างสำนักสงฆ์ใช่ไหมปู่
เออสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์เนาะ
เพิ่นคุยเพิ่นคุยกับเจ้าคณะอำเภอเพิ่นแล้วเพิ่นอนุญาตให้ไปสร้าง
เอา โอ้ครับ เอฟ ซี ก็พิมพ์รอไว้นะครับผมเดี๋ยวทางแอดมินก็จะตามให้นะครับผม ครับเดี๋ยวใกล้ๆวันโค้งสุดท้ายยังไงเดี๋ยวจะมาตามอีกรอบนึงนะครับสำหรับแนวทาง พระธุดงค์กลางน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตัวเลขกันครับผม
เพิ่น
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
เอาเพิ่น เพิ่นไอ้
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ปลูก เขาจะมาพา
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
เพิ่น พระพระไอ้นั่นเขามาพาเพิ่นนะ
นะครับ
เออมันสิมีเพชรมีพลอยหยังข้างในอะ
เลขของหลวงปู่นะครับพระธุดงค์กลางน้ำนะครับผม
เขาเจ้าเสียน้ำกัดนะ
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
อันนี้มันไปเรื่อยๆมาเครื่อง เครื่องมือพระนี่อะไร
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ